สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันบนรถเข้าใหม่ของสาขาหาดใหญ่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยติดตลาดของหาดใหญ่มากเลยค่ะ ซึ่งมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอค่ะ ติดจองกันไปอย่างไวมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นรุ่นไหน
และนี่นะคะคือรถ Toyota Fortuner 2.4V ปี 2018 ขับ 2 ค่ะ เป็นรถครอบครัวขนาด SUV ที่สามารถนั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลยค่ะ ที่มาพร้อมกับสีดำที่ดูสปอร์ตและเท่สุดๆ สีนี้ใครเห็นเป็นต้องมอง สำหรับคันนี้ท่านใดที่ชอบเดินทางเป็นครอบครัวขอแนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็นั่งได้สบายตลอดการเดินทาง ด้วยความสะดวกแค่มีกุญแจใกล้กับรถก็สามารถล็อกและปลดล็อกเปิดได้เลย ภายในสภาพเนี้ยบเพิ่มความสะดวกไปอีกขั้นกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า และพูดถึงเลขไมล์คันนี้นะคะ ขับไปน้อยมาก เพียง 86,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เบาะหลังนั่งสบาย พร้อมการเหยียดขาแบบนั่งชิลๆ ห้องโดยสารกว้าง เฮดรูมสำหรับคนสูง เหลือๆค่ะ หากมีถุงหูหิ้วไม่อยากถือก็มีตะขอพร้อมแขวนนะคะ เต้ารับปลั๊กไฟบ้านไว้เสียบโน้ตบุ๊กทำงานสบายหายห่วง
ลูกค้านะคะสามารถหายห่วงและคลายกังวลเรื่องรถมือสองจากที่เราได้เลยค่ะ รถที่เรานะคะผ่านการตรวจเช็คมาแล้วทุกคันก่อนลงโชว์รูมค่ะ ซึ่งผ่านการตรวจเช็คโดย MMS Boss ค่ะ มีการตรวจเช็คถึง 210 รายการค่ะ ซึ่งรถที่เรานะคะจะไม่มีชนหนัก รถน้ำท่วม และเลขไมล์แท้ทุกคันค่ะ เรื่องนี้มั่นใจได้เลยค่ะ ด้วยบริษัทระดับมหาชนอย่าง Millennium Auto นะคะ สิทธิพิเศษเพิ่มเติมของคันนี้นะคะ รับไปเลยส่วนลด 20,000 บาท จากราคาปกติ 920,000 เหลือเพียง 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ และอีกอย่างนะคะ พร้อมแถมประกันหลังการขาย 12 เดือนหรือ 30,000 กิโลเมตรค่ะ อีกอย่างนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ 2.89% เท่านั้นค่ะ และผ่อนเพียง 15,000 นิดๆ เท่านั้นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าน่าสนใจมาก
สามารถ walk in เข้ามาดูรถจริงได้ที่นี่ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ หลังโลตัสมอ นะคะ
คิดถึงรถมือสอง ไม่ว่าไซส์ไหน รุ่นไหน ปีอะไร คิดถึงเรานะคะ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 200 คันในสต็อกค่ะ